โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่มาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยก็กลับมาเจออีกแล้วกับล็อบบี้สวยๆแบบนี้นะครับผมเนื่องจากวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับผมที่ได้มีการอัปเดต Winterland และใครที่หาเว็บเติมเกมให้เทพต้องขั้นเทพเลยเติมถูกเข้าไวไม่เกินหนึ่งนาทีส่งของขวัญก็ได้ตอนนี้มีโค้ดเรดบูด้วยเติมได้แทบทุกเกมมีทั้งส่วนลดและโบนัสเติมให้เป็นเทพต้องขั้นเทพลิงก์ในคำอธิบายหรือพิมพ์หาใน Google ได้เลยของปีนี้มานั่นเองล็อบบี้คือแบบน่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็มีของฟงของฟรีด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของร้านพามมาแล้วด้วยนะครับผมทุกๆต้นเดือนนั่นเองก็จะมานะครับผมสำหรับร้านพามเนาะอ่าก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมจะมีเป็นหัวจันทราสีทองนะครับผมซามูไรสีทองท่าเปิดตัวม้าเหล็กนะครับแล้วก็ จี สามสิบหก กระต่ายจอมบงการหรือว่ากระต่ายแดงตัวนี้ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแจกกันด้วยนะผมกติกาก็เดี๋ยวค่อยมาฟังกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกิจกรรมกันก่อนนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตมาแล้วนะครับสำหรับ เอ็ม หกสิบ นะครับว่าพรามเจ็ดเนี่ยจะเล่นได้ตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่สี่ธันวาคมนี้เลยนะครับซึ่งกิจกรรม เอ็ม หกสิบ ศิลาอาถรรพ์ตัวนี้ก็มาเป็นตู้ แปดที นั่นเองนะครับผมแล้วก็ภายในตู้เนี่ยจะไม่มีของเกลือนะครับผมจะมีแต่หินอัพนะครับผมแล้วก็มีตัวรางวัลใหญ่เป็นเจ้าตัว เอ็ม หกสิบ นะครับเลเวลหนึ่งตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมจะสามารถอัพได้เจ็ดเลเวลนะครับผมซึ่งก็จะมีแบบของพิเศษมาใหม่นะครับผมจะมีเป็นป้ายตัวนี้นะครับแอนิเมชันสับนะครับผมแถบ คิว แบบนี้นะครับแล้วก็มีเสียงพิเศษให้นะครับผมซึ่งเลเวลเจ็ดตัวอื่นเนี่ยไม่มีแต่ว่า เอ็ม หกสิบ ตัวนี้มีนั่นเองนะครับผม patch นี้ก็มีการ buff มาด้วยสำหรับ เอ็ม หกสิบ นะครับผมก็จัดกันได้เลยนะครับผมสำหรับ วี เจ็ด นะครับผม Prime เจ็ด ในวันที่สองนะครับแล้วก็ใครที่ไม่ถึง Prime เจ็ด เนี่ยก็จะจัดได้ตั้งแต่วันที่ ห้า นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็สำหรับ Sky Drive นะครับผม Sky Drive ก็จะมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับใครที่เป็น Prime เจ็ด นะครับก็จะจัดได้ตั้งแต่วันที่สามก็คือมะรืนนี้นะครับผมแล้วก็ใครที่ไม่ใช่ Prime เจ็ด นะครับผมจะจัดได้ตั้งแต่วันที่หกเป็นต้นไปเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งก็บอกเลยว่าเจ้าตัว Sky Drive ตัวนี้แล้วก็ Winterland ของปีนี้เนี่ยสวยมากๆนะครับผมเป็นตรีมแบบว่าแดงดำซึ่งเป็นสีที่ผมชอบมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ในคืนนี้นะครับผมจะมีตู้ Lucky Token ไม้แขวนเสื้อเนี่ยมาใหม่นะครับผมเป็นตู้รวมเสื้อบอลนะครับผมแล้วก็มีเสื้อบอลซีเกมนะครับผมแขนยาวตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นแพ็คซีเกมทีมชาติไทยนะครับผมตัวนี้ก็มาเป็น ของใหม่ในตู้ด้วยนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็สามารถใส่ทั้งชายแล้วก็หญิงเลยแล้วก็ที่ถามกันเข้ามาสำหรับเจ้าตัวเสื้อบอลเบอร์สิบนะครับผมเสื้อบอลเบอร์สิบว่ามันจะมาด้วยหรือเปล่าอย่างที่เราได้บอกกันไปนะครับผมว่าในแบนเนอร์กิจกรรมเนี่ยมันไม่มีเซตที่เป็นเซตบอลเบอร์สิบที่เป็นเซตที่เก่าที่สุดของเสื้อบอลเลยนั่นเองนะครับผมก็ต้องมารอลุ้นกันในคืนนี้ว่าจะเข้ามาด้วยหรือเปล่านะครับผมสำหรับเสื้อบอลเบอร์สิบนั่นเองนะครับผมเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผมเสื้อบอลย้อมสีนี่แหละนะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์เนาะเป็นของทีมชาติไทยนะครับผมซึ่งก็น่าจะสวยมากๆเลยนะผมเป็นสีแบบสีกลมนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นกิจกรรมของฟรีนะครับผมซึ่งอัปเดตเพิ่งอัปเดตมาเลยนะครับผมก็จะมีกิจกรรมแรกนะครับผมหนึ่งถึงสิบเอ็ดเนาะเป็นกิจกรรมเลือกภารกิจที่ใช่นะครับผมเป็นเกี่ยวกับการเชียร์บอลนะครับผมก็จะเป็นท่าประมาณนี้เลยแล้วก็มีตัวกล่องดวงใจนะครับผมเป็นสนามบอลแบบนี้เลยนั่นเองเนาะแล้วก็มีรองเท้านี่สตั๊ดแบบนี้เลยสตั๊ดสีหมอกนะผมแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับผมจะมี เอ็ม วี พี สองครั้งในวันที่ห้าถึงวันที่แปดนะครับก็จะรับเสื้อแจ็คเก็ตซีเกมตัวนี้ไปได้เลยนะครับผม เอ็ม วี พี ทั้งหมดอ่าทั่วไปแล้วก็สีสีด้วยนั่นเองนะครับผมจะเป็นแจ็คเก็ตตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งก็สามารถใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงเช่นเดียวกันนะครับด้านหลังจะเขียนเป็นซีเกม Thailand สองพันยี่สิบห้า ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของวันที่สามถึงวันที่เก้านะครับผมจะมีชนะ สี่สี่ แล้วฟรีทรงผมกองหน้าทีมชาตินะครับผมแล้วก็วันที่หกถึงวันที่แปดเนี่ยนะครับเช็คอินทุกวันรับท่าสังสรรค์ยามหนาวซึ่งท่านี้เป็นท่าทีมด้วยนะครับผมจะให้ฟรีหนึ่งวันนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะมาเป็นแบบถาวรนั่นเองนะครับผมสำหรับท่าตัวนี้นะผมให้แบบได้ลองใช้กันก่อนเหมือนท่าของอ่าถังซานเลยนั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับตัว เอ็ม แปด นะครับผมตัวท่าแล้วก็ตัวชุดเยตินั่นเองนะครับอันนี้ต้องมารอดูช่วงปลายเดือนนะผมว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะให้ของแบบเซิร์ฟอื่นหรือเปล่านะครับผมแต่ก็มันน่าจะเหมือนกันเพราะมันอยู่ในเคลลี่โชว์นั่นเองนะครับผมก็ต้องรอดูเคลลี่โชว์ของเซิร์ฟไทยนะครับผมว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของ กิจกรรมของเรานั่นเองนะครับผมการแจกหัวจันทรานะครับผมว่าเราจะให้แบบไหนนั่นเองเนาะอย่างที่เห็นไปเลยนะครับผมในต้นคลิปก็จะเป็นขั้นเทพนะครับผมเว็บเติมเกมขั้นเทพนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ใครที่ลงทะเบียนนะครับผมเคยเคยแบบสมัครสมาชิกไปแล้วนะครับผมก็จะมี รหัสผู้ใช้นะครับผมซึ่งใครที่ยังไม่สมัครก็ไปสมัครได้นะครับผมสมัครเป็นสมาชิกของ ขั้นเทพนะครับผมก็จะ กดเข้ามาข้างหน้าเว็บนะครับผมจะกดเข้าจากลิงก์ในคำอธิบายหรือว่าพิมพ์ใน Google ว่าขั้นเทพเติมเกมก็ได้เช่นเดียวกันนะผมกดเข้ามาแล้วกดสามขีดนะผมถ้าใครลงทะเบียนแล้วเนี่ยมันจะมีแบบนี้นะผมแล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็จะมาที่หน้านี้เลื่อนลงมานิดนึงนะผมก็จะมีรหัสผู้ใช้นะผมก็ให้ใครที่ลงทะเบียนนะผมใครที่ไม่ลงทะเบียนก็ไปลงทะเบียนกับขั้นเทพได้เลยนะครับผมใครที่ลงทะเบียนแล้วนะผมเอารหัสผู้ใช้ตัวนี้เนี่ยมาพิมพ์ในคอมเมนต์นะครับผมพร้อมกับ ใครที่เติมก็สามารถรีวิวบอกกันได้นะผมว่าขั้นเทพเนี่ยเติมไวภายในหนึ่งนาทีจริงหรือเปล่าแล้วก็มีแบบโค้ดเอบูนู่นนี่นั่นด้วยนะครับผมสำหรับขั้นเทพคือดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ สามารถบอกกันได้นะผมใครที่เป็นแบบว่าลูกค้าเก่าของขั้นเทพก็สามารถบอกได้ว่าผมเติมไปเยอะแล้วผมเคยเติมบ่อยผมเติมเป็นประจำอะไรสำหรับขั้นเทพอะไรก็ว่าไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็อันนั้นแหละคอมเมนต์มาประมาณนี้พร้อมกับ ยู ไอ ดี นะครับผมแล้วก็ของที่อยากได้ด้วยนะครับผมคือเราจะสุ่มแจกนะครับเราไม่เอายอดไลค์แล้วเราจะสุ่มแจกเลยนะครับผมก็คือทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ได้เท่าเทียมกันนั่นเองนะครับผมสุ่มแจกในตอนปลายเดือนนะครับผมอยากได้อะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะผมไม่ว่าจะเป็นท่าเปิดตัว จี สามสิบหก หัวจันทราหรือว่าซามูไรสีทองได้หมดเลยนะครับผมอย่าลืมไปเติมกับขั้นเทพกันเยอะๆด้วยนะครับผมนะแล้วก็ตู้เสื้อบอลนะผมก็จะมาแทนเจ้าตัวตู้นี้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาจัดกันหน่อยดีกว่าผมยังไม่ได้จัดเลยเซ็ตลงอ่างตัวเนี้ยเพราะว่าเอามาก็น่าจะไม่ได้ใช้นะผมเดี๋ยวลองจัดกันหน่อยแล้วกันเนาะมาโทเค็นผมมีอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมตอนนี้ก็ใช้อีกสองสามเก้านั่นเองนะครับน่าจะนิดเดียวเนาะโทเค็นตู้นี้เนี่ยมันออกยากนะครับผมใครที่มีโทเค็นเจ้าตัว อ่าดิจิมอนนะครับผมก็ไปแลกเป็นไม้แขวนเสื้อดีกว่าผมมองว่าอย่างนี้นะครับผมนะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมโทเค็นตู้นี้มันออกยากกว่าตู้ไม้แขวนเสื้อนะเพราะว่าของมันเยอะนั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้นะแล้วก็แต่ว่าของไม้แขวนเสื้อมันก็แพงกว่าด้วยนะครับผมใครจะแลกอะไรก็แลกเอาแล้วกันนะครับผมตามของที่ตัวเองอยากได้อ่ะประมาณนี้นะครับผมถ้าออกอย่างนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับของไม่ออกแต่ว่าโทเค็นออกนั่นเองนะครับผมโอเคก็น่าจะได้แล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวแพ็คลงอ่างตัวนี้นะผมก็น่าจะไม่ได้เปิดใช้นะผมเก็บไว้แล้วกันเนาะแต่ถ้าเปิดมันก็จะได้แต้มแต้มเทรนมาด้วยนั่นเองนะครับผมใครที่อยากจัดแบบนี้นะผมหรือว่าใครที่อยากจัดเจ้าตัว Booyah Pass ใหม่นะครับผมนี่ท่าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะผมแล้วก็ตัวชุดเนี่ยสวยมากๆเลยนะผมก็ไปจัดกันได้ที่ขั้นเทพเลยนะผมรีบในคำอธิบายเลยหรือว่าจะเป็น อ่าหรือว่าจะเป็นอ่าในพิมพ์ใน Google เลยก็ได้นะครับผมว่าขั้นเทพเติมเกมนะครับผมก็จะมีให้เลยนะครับผมอันแรกเลยนั่นเองเนาะแล้วก็ใครที่เติมไม่เป็นนะครับผมหรือว่าเติมไม่เข้านะครับเติมไม่เข้ามีปัญหาอะไรก็ทักเพจที่บ้านฟ้าขั้นเทพได้เลยผู้ติดตาม สามแสน เลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมเอ้ยแล้วก็ผมลืมบอกนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะเจ้าตัว ถัดไปนะครับผม Booyah Pass ถัดไปก็จะเป็นชุดประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผมมีลายหน้าที่เป็นพลาสเตอร์ติดจมูกให้ด้วยนะครับผมนี่ของผู้หญิงก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมและที่สำคัญก็มี เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ให้ด้วยนั่นเองเป็น skin อ่าประจำซีซั่นนะครับผมเป็นแม่นยำสอง reload หนึ่งลบระยะแล้วก็มี dagger สวยๆแบบนี้ด้วยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมในส่วนคลิปนี้ใครชอบก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายรูม
Middle.